อุ้ยยังไงยังไงรถบรรทุกบรรทุกไดโนเสาร์ไปแล้วอุ้ยทำยังไงดี นี่ไงฝีมือพวกไซเรนเฮดเฮ้ยคุณฮักคุณฮักนู่นไดโนเสาร์ไปแล้วไดโนเสาร์ไปแล้วคุณฮักจัดการมาเลยนั่นไงไซเรนเฮดมาแล้วคุณฮักอย่าปล่อยมันไว้จัดการมันเลย โอ้สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยน้องทันทันมีตัวอะไรอะ
ไดโนเสาร์แม่
อุ้ยไดโนเสาร์เหรอเฮ้ยเท่อะอันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ยอย่างเท่เลยอะทุกคนโอ้ยมาเล่นไดโนเสาร์เลยเนี่ย
โอเคแม่
โอ้มีตุ๊กแกด้วยเหรอ จริงด้วยโอ้โหมีลูกตุ๊กแกด้วยอะโอ้ ไดโนเสาร์กับตุ๊กแกเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยโอ้ยท่านอุ้ยนู่นไงไดโนเสาร์อยู่นู่นโอ้ ดูท่านทำหน้าดิท่านชอบไดโนเสาร์ใช่ไหม โอ้ไดโนเสาร์มาเยอะเลยอะมีทั้งไดโนเสาร์คอยาวมีทั้งทีเร็กซ์โอ้แล้วก็นั่นครอบครัวไทรเซราทอปส์สุดยอดไปเลย
แม่ดูนู่นไดโนเสาร์ร้องไห้ไม่รู้
อุ้ยไดโนเสาร์ร้องใหญ่เลยอะอุ้ยอย่าบอกนะว่ามีไซเรนเฮดมาก่อกวนอีกแล้วว่ะเฮ้ย อุ้ยทันแม่ว่านะไซเรนเฮดมันต้องอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ยินเหมือนเสียงมันเดินอยู่แถวเนี้ย อุ้ยนู่นไงไซเรนเฮดโกโก
กูว้า
วา เจ้าไซเรนเฮดโกโกวามันมาก่อกวนไดโนเสาร์นี่เองอะทันอุ้ย อุ้ยทันทันทันดูนู่นสิอุ้ยมันจับไดโนเสาร์ขึ้นรถไปแล้วอะอุ้ยแย่แล้ว โอ้ยยังไงยังไงรถบรรทุกบรรทุกไดโนเสาร์ไปแล้วอุ้ยทำยังไงดีโอ้ยสงสารนะนี่ไงฝีมือพวกไซเรนเฮดเฮ้ยร้ายกาจนักนะอุ้ยทันแบบนี้แย่แล้วแหละไดโนเสาร์โดนจับตัวไปแบบนี้อุ้ยนู่นไงมีไซเรนเฮดอีกตัวหนึ่งมาด้วยอะแม่ว่านะทันต้องไปเอาโทรศัพท์มาโทรตามคุณฮักมาช่วยแล้วแหละไปเร็ว เร็ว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 เจอไหมเจอไหม
เจอแม
โอ้โหโท่รเลยโทรเลยโทรหาคุณฮักเลย เบอร์อะไรนะศูนย์เก้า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 โอ้ยโทรเลยโทรเลยโอ้ยนั่นแน่ๆคุณฮักรับแล้วคุณฮักรับแล้ว
ฮัลโหลคุณฮาขอช่วยหน่อย
อืม บอกด้วยนะว่ามีโกโกวามา
มีเซให้กูกลัวมา
มาไหมคุณฮักมาไหม
มา
อุ้ยนู่นไงคุณฮักมาแล้วเย้
อู้
<laughs> ดูดันทำหน้าดิ เฮ้ยคุณฮักคุณฮักนู่นไดโนเสาร์ไปแล้วไดโนเสาร์ไปแล้วคุณฮักจัดการมันเลยนั่นไงไซเรนเฮดมาแล้วคุณฮักอย่าปล่อยมันไว้จัดการมันเลย โอ้โห สุดยอดคุณฮักจัดการไซเรนเฮดลอยไปแล้วโอ้โห สุดยอดไปเลยสำเร็จอุ้ยคุณฮักสุดยอดไปเลยอะโอ้โหจึงทีเดียวเลยอะโอ้โห
ยิง
โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ และก็นี่เป็นช่องใหม่ของเรานะเรามีสองช่องนะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอุ้ยดุนทันดูไดโนเสาร์ดิบ๊ายบายไดโนเสาร์
บ๊ายบา ย
ไดโนเสาร์น่ารักเนาะ บ๊ายบายไดโนเสาร์แล้วเจอกันอีกนะ อุ้ยลูกไดโนเสาร์กำลังจะหลอกเราด้วยอะบ๊ายบายลูกไดโนเสาร์